ถ่ายพรีเวดดิ้งเป็นเหตุ ทำให้หลายคนมองว่าฟิล์ม รัฐภูมิคือรักใหม่ของใบเตยอาร์สยาม ล่าสุดเจ้าตัวออกมายืนยันค่ะว่าเขาไม่ได้เป็นรักใหม่ของใบเตยอาร์สยาม ที่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมาอันนั้นมันแค่งาน ก่อนหน้านี้นะคะมีประเด็นข่าวอักษรย่อออกมานะคะว่านักร้องสาวสุดแซ่บนะคะเซ็นใบหย่าเงียบนะคะกับสามีนะคะโดยมีลูกสาวที่ชื่อคล้ายดังกับนิทานนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือน้องเวทมนต์นะคะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอักษรย่อและก็คำใบ้เนี่ยคือมันซัดไปที่ใบเตยนะคะแล้วก็ล่าสุดก็คือมีโยงไปถึงว่าคุณฟิล์ม รัฐภูมิเนี่ยคือรักใหม่ของใบเตยนะคะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยแอบไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันมานะคะข่าวว่าอย่างนั้นวันนี้นะคะทางข่าวสดเนี่ยเขาก็ได้ยกหูนะคะโทรสัมภาษณ์คุณฟิล์มนะคะข้อมูลนี้นะคะจากข่าวสดนะคะซึ่งฟิล์มนะคะได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะประมาณว่าตัวฟิล์มเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเลยกับข่าวนะคะเพราะว่าเพิ่งรู้ข่าวเมื่อเช้าเหมือนกัน ที่บอกว่าไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้วผมก็รู้ว่าน้องเขาจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ซึ่งต้องโปรโมทเขาก็คงเห็นว่าประเด็นแบบนี้น่าจะเรียกสื่อได้หรือเปล่า ผมเองก็พอจะรู้เรื่องการตลาดสำหรับสายบันเทิงอยู่แล้วเลยไม่ได้สนใจ และก่อนหน้านั้นตัวฟิล์มนะคะเขาก็บอกว่าเขาได้ช่วยประสานประสานงานให้กับใบเตยที่ไปแจ้งความนะคะเพราะว่ามีเว็บพนันเนี่ยเอารูปของใบเตยไปใช้ฟิล์มก็เลยไปช่วยประสานงานนะคะแล้วก็มีรูปออกมาก็คือเหมือนมีฟิล์มกับใบเตยเนี่ยอยู่ในรูปนั้นก็เลยทำให้คนคิดว่าเอ้ยน่าจะมีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่าเนาะแล้วที่สำคัญคือ ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาด้วยกันอะไรเงี้ยคนก็เลยอาจตีความไปว่าผมกับน้องเนี่ยเออน่าจะใช่แหละนะจริงๆแล้วไม่ใช่นะไอ้ถ่ายพรีเวดดิ้งอ่ะมันคืองานจ้างนะคะเพราะว่าฟิล์มเขายืนยันนะคะว่ากับใบเตยเนี่ยเขาเหมือนแบบพี่น้องกันเขาไม่ใช่รักใหม่ของใบเตยอย่างแน่นอนเพราะตัวของคุณฟิล์มเองเนี่ยเขาก็มีคนคุยอยู่แล้วแล้วข่าวเนี่ยก็ไม่ได้กระทบกับความสัมพันธ์กับคนที่เขาคุยอยู่ด้วยในตอนนี้นะคะส่วนใบเตยเนี่ยก็ยังไม่ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะว่าได้หย่ากับแมนแล้วจริงๆหรือไม่จริงนะคะแต่วงในนะคะบอกว่าเขาได้หย่ากันแล้วจริงๆแต่ยังไงเราคิดว่ารอใบเตยออกมาพูดและยืนยันด้วยตัวเธอเองดีกว่านะคะส่วนข่าวนี้จะเป็นข่าวโปรโมทผลิตภัณฑ์ใหม่ของเธอหรือไม่นั้นอันนี้ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปค่ะ